<laughs> ไม่ได้พาไปด้วยนะ no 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 โอ้มีแมวมาอ้อนวะ จะไปด้วยจริงๆอ่ะ มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ น้ำเข้านาปลาต้องมาแล้วไหม ตัวนี้ส่งเข้าคอเลยนี่ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โหไม่แห้วนะครับ น้ำเข้านาปลาต้องมาแล้วไห
Even when you feel low, you can still go.
ม
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be
สวัสดีครับนั่นนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ออกหมายไหน <laughs> เป็นคำถามที่ ไม่รู้เหมือนกัน ก็หมายผมทั่วไปเนาะนี่แหละ ออกตามหาตาม คลองตามทุ่งนาเนี่ยครับ จะมีคลองแบบ นะครับ ตามข้างทางข้างทุ่งนาครับ ช่วงนี้ฤดูฝนผมว่าน่าจะ ข้างคลองน่าจะโอเคแล้วนะ ปลาเนาะ โอเควันนี้มีโอกาสก็ได้ออกมาหมายกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เราจะหมานไหมนะครับครับเหยื่อก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่หมายนะครับถ้าเป็นหมายรกๆก็เหยื่อยางกบยางนะครับส่วนถ้าเป็นหมายโล่งๆหน่อยก็ใช้กระดี่หรือว่าเท็กซัสนะครับ ไปลองดูไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่า โอ้น้ำดำปลีเลย น้ำแดงด้วย น้ำใหม่เนาะ ดูมีตัวหรือเปล่า ลอง นี่ใช้เป็นเหยื่อกบยางก่อน ลมโคตรแรงตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสองโมงนะ ลมแรงมาก เหมือนมีแต่ลูกปลา พวกปลาพวกปลา อะไรปลาหมอเหรอ เนาะน้ำเข้าใหม่ๆปลาหมอชอบ โอ้เข้าป่าลม <laughs> โอ้มองไม่เห็นเหยื่อเลย เงียบกริบ ลองเดินเข้าไปดูว่า โอเคเหมือนเดิมไหม โอ้น้ำดีอยู่นะ น้ำดีน้ำดี สวยเลยสวยเลย น้ำสวยน้ำสวย มีลูกคอกด้วย หนึ่งคอก ค่อยๆไป เราตีเลยดีกว่า ลมแรงมาก ลมโคตรแรง ผิวน้ำเงียบกริบเลย กบไม่ได้เรื่องอ่ะเดี๋ยวมาลองเท็กซัสกัน อืมมีตัวอยู่นะ มา เดี๋ยวเรามาลองตัว ใต้น้ำกัน เท็กซัส ไม่หิวได้เหรอ จึ๊บ ขึ้นไปใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรเนาะ ขึ้นไปจวดเมื่อกี้ เออ ติดอะไรต่อไม้ โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย ได้ลื่นนิดนึง เออ ไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นนะครับ เอา โอ้ ลองตีแถวนี้ดู ไป น้ำเต็มหมดแล้วเนี่ย บ่อนี้ ปลาเยอะแน่นอน แต่เต็มหมดแล้วต้องขายบ่อนี้ ลึกๆนี้ แต่ตอนมันแห้งมันก็แห้งเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อ แห้งโอ้ ปลาโดดกลางน้ำมันตุ่ม น้ำขึ้นประมาณเมตรได้นะ จะมีตัวหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นกัดลูกปลาในนู้นกลางกลางบ่อนะในป่านะ ฝนก็จะตกนะครับข้างหลังมืดตึ๊บเลย ลองตีสัก สิบไม้ ตัวนี้ส่งเข้าคอเลยนี่ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โหอยู่ครับอยู่ อยู่ครับ ส่งเข้าคอเลยตัวนี้ มันไซส์ใหญ่นะโอ้ ไม่รู้โอ้ เข้าคอไหมโอ้โดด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  โอ้ติดมิน ติดโอ้โห โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ โอ้โห เท็กซัสเอาเรื่องอีกแล้วเท็กซัสเท็กซัส โอเค ส่งไม่นานนะตัวนี้ส่งสักประมาณ ไม่ถึงนาทีนะ ก็จัดเลย ก็ไซส์สักประมาณ หกขีดห้าขีดหกขีดอยู่ อู้หมดเยอะ โอเค ตามต่อ ตีหลายไม้เหมือนกันนะก็จะได้ตัว หมดเยอะ เมื่อคืนฝนตกด้วยกินยากมากเลยวันนี้ เออได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคละ หนึ่งแต้มครับวันนี้ไม่แห้วนะครับ วันนี้โอ้โหจะทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งอากาศยังแบบโอ้ถ้าไม่ใช่ฝนตกนี่ยังไม่มืดนะ ทุ่มหนึ่งอุตรดิตถ์นะ ทั้งวันนะครับวันนี้ ไปโอ้โห แทบทุกหมายเลย เจอหมายไหนที่มัน น่าเข้าก็เข้าเลย แต่ ทุกทุกหมายที่เคยไปนะน้ำน้ำเริ่มเต็มหมดแล้วเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ น้ำเริ่มเต็มแล้ว กัดยากด้วยเพราะว่าน้ำน้ำเต็มขุ่นด้วยบางบาง บางร่องน้ำมันขุ่น ตีไม่ได้เลยนะก็เลาะมาเรื่อยๆครับจนมา บ่อสุดท้าย มืดแล้วก็เลยแวะนิดนึงได้มาตัวหนึ่ง นะครับโหเท็กซัสกัดลืมเลยอ้าว มี มีเด็กมาอ้อนครับมีเด็กมาอ้อน มายังไงเนี่ย ยังไง ยังไง จะไปด้วยเหรอ มาจากไหนเนี่ยโอ้บ้านน่าจะบ้านคนแถวนี้แหละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับอืม <laughs> ไม่ได้พาไปด้วยนะ no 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 โอ้มีแมวมาอ้อนว่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไป ตรงไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคค่ำละกลับละบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันครับ จะไปด้วยจริงๆอ่ะ มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ กลับครับ
You go away. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.